ดูแล้ว วันนี้เป็นวันของนักมวยไทย โดยเฉพาะศอก <laughs> เอาตั้งแต่ เสกสรรดีกว่า เสกสรรเป็นเขาเรียกว่าแก้ทางมวยที่ดีมาก ไปเจอที่มวยนักมวยหมัดหนักเนี่ย ใช้ศอกเป็นอาวุธลับที่จะกำจัดคู่ต่อสู้ได้เสมอก็คือศอกนะครับ สุดยอดแล้วก็ ยินดีกับนักมวยไทยทั้งคู่เลยครับ ไม่ว่าเสกสรรไม่ว่าซุปเปอร์เล็กนะครับ น็อกด้วยศอกกันทั้งนั้นเลยอ้าวต้องขอบคุณ นักมวยไทยทั้งคู่ที่สามารถ มีชัยชนะกลับมา แล้วก็โดยเฉพาะซุปเปอร์เล็ก เป็นแชมป์สองตำแหน่งแล้ว รุ่น หนึ่งร้อยสามสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ว้าวเขาจะเป็นนักมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เห็นไหมผม
อ่ะวันนี้วันนี้หักปากกาเซียนไปหนึ่งเป็นยังไง
หักปากกาเซียนไปหนึ่งก็คือ